คันมีอะนะเนาะคันว่าน้ำบ่ พ้นตกพ้นบ่ตกเนาะน้ำบ่ท่วมหนทางเนาะ
อืม
เอาอันนั้นช่างแหละเล็กสิวเนาะ
แมน
สิว เอาพี่น้องเอ้ยบ่าวสัญญาก็สิเอาเงินให้สร้างก่อนเมื่อเช้านี้ถือว่าเพิ่นเบิกไปหลายล้านหนึงเนาะเพิ่นว่าอยากได้2 ล้าน
แมน
คันเบิกล้านหนึงกะมื้อแรงสิบ่ได้เมื่อทางเดียวกันเพิ่นว่า ก็เลยว่าเอาให้มันครบเสียบัดนี้ก็ยัง20 ล้านบัดนี้เนาะ
แมน
อ๋อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าแต่อัน ยังเนาะซุมื้อนี้เนาะขนาดเชียวกันเองก็ยังอยากแหกทางเมื่อเลยเนาะ
โอ้ย
เอานับเบิ่งดูสัง เฮาก็สิได้ให้เพิ่นตั้งหยอก เพราะว่าเพิ่นก็ซ้ำอ้ายผู้หนึงพี่น้องเอ้ย ฮักแพงเพิ่นเนาะ เห็นเพิ่นแต่เฮ็ดอันเฮือนในแก้วเพิ่นโอ้ถือว่าใจดี นับแห้งๆดีกว่า
อ้าว
จะก็นับบ่เป็นก็บ่จัก
ครบแล้ว
ครบแล้วบ่ เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากะโอ้เสาสุดท้ายบ่สร้างอันนี้ฮะ
แมน
โอ้พันผ้าเบื้องซ้ายเนาะ
แมน
โอ้งามเลยพี่น้องเอ้ย
คนใดเบื้องซ้ายและจะไปนำ
โอ้ คันเบื้องขวาบ่เอาเนาะ
บ่เอาเขาก็เบื้องขวา
เออเจ้าเบื้องขวาแล้ว อ๋อ คือทางสร้างไงว่าอันสร้างไงเบื้องขวาแหละ เพิ่นพันเบื้องซ้ายจังเอาเนาะ
ก็ยอกซื่อๆแล้ว
บ่ยอกเนาะ บ่ได้เว้าก็บ่ได้หัวคือว่าเนาะ แม่พี่น้องเอ้ย
ตอนลูกน้องเฮากับผู้หนึงหันกับเบื้องซ้ายนี่แหละ
เบื้องซ้าย
เด้อ
คอยเบื้องขวาเอาบ่เป็นลูกน้อง <laughs> ผู้ที่สี่คนเลยพี่น้องเนาะ
สามคนเลย
สี่เด้มีลูกน้องอีกผู้หนึ่งเด้
อืม ผู้หนึ่งผู้มีแล้ว สองคนนี่แหละ
สองคนแล้ว
อืม
อ๋อ
ไม่มีใครเข้าแล้วสองคนนี่แหละมวน
ม่วนเนาะ
เออ สามคนบ่ได้มีคนสูบยาบ่ <laughs> เอา
อ๋อ
ก็เลยเอา
คนสูบยาก็บ่เอาอีก
บ่เอา
เออ
สร้างไงเพิ่นบ่มัก
บ่มักผู้สูบยาเนาะ
เออบ่มัก
แบบบ่ให้มีผู้สูบยานำเลย
เออ
เฮ็ดแบบตลอดปลอดภัยเลยเนาะ
แมน
อ๋อ
เราแล้วกินคนละกอกแต่ละมือพ่อ ไม่ต้องกินละ
กินคือกันบ่เหล่านี่ก็ได้
กิน
โอ้บ่สัญญาบ่ห้านสื่อให้ดอกจังนั้นเพราะว่าตกเฮือนตกซาดนี่เพราะว่า
บ่ พวกเฮาบ่กิน
อ๋อบ่กินเนาะ
กิน งดเหล้ากับพรรษากิน กันยากยากอันนี้เราคนละก๊อกพอ
อ๋อโดย
อืม บ่กินลายรับเพิ่นก็ได้ สั่งหยังให้บ่กินเพิ่น
โอ้สั่งไงบ่คิดเนาะ
เออ คันไผผู้สาวเพิ่นมัก
<laughs> อู้บ่อยากเว้าเลยคันเว้านั่นน่ะเนาะ
ว่า
อันบาสัญญาสั่งไว้เด้อใหม่เด้อ
ว่าไอ้ได้งามๆนั่นมักขนาด
ได้
เออบ่เว้านะเรื่องนั้นเนาะ
เนาะ ทุกคนเนาะ
เออ ว่าใหม่บ่าวสัญญาสั่งแล้วเพิ่นว่าอันบ่ด้นดอกทางอ้ายกะล้นเพิ่นว่า
ได้
ทางทีมงานเนาะพี่น้องเนาะเขาเจะว่าอีกบ่ด้น มันยากเนาะไปโขกไปอันนั้นก็เนาะ
แม่นละ
ดินมันหลมแห้งเนาะ
เนาะ
ขนาดเมื่อเช้านี่ไปเบิ่งรถไถให้น้องเบ้ยก็โอ้ยไปทางดงหั่นเด้
บ่
พอแห้ง
ทางใดเฮ้ย
เอาดงอันนี้นี่เด้
โอ้
ดงมันนะเทาะมันเด้
ดงละทองพุ่นแหล้วเนาะ
แม่น
ไปพุ่นแหล้วเนาะ
โอ้เขามีเหล็กสิวเนาะเหล็กสิวถือมาบ่ได้บ่
บ่ได้ถือ
บ่ได้ถือเนาะ
บ่ได้ถือ
เป็นหยังเกี่ยวว่าถือบ่ได้พี่น้องเพราะว่าน้ำมันลายเนาะ
แม่น
ลายเธอก็ยังอยู่พุ่น มาบ่ได้ ไปไทยเช้านี้ก็ไปส่งอาหารให้เขากันเขาลอยเอา <laughs> ลูกชายลอยเอาอยู่
เออมาส่งอาหารให้เจ้าฮะ
เด้อ
ลอยเอา
เออ
น้ำลายลี่คันเว้านั่นน่ะเนาะ
ท่วมหัวพุ่นทางนั้น
โอ้
ทางหัวตรง เดี๋ยวบ้านตรง
โดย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  สางบัวเข้ามาพี่น้องเอ้ยสบายดีสางบัว
เอาสบายดี
โดยโดยโดยโอ้
โอ้ตะปูตะหยานเนาะ
ใส่
เออเนาะ
สร้างอยากล่องคลองนะหันใด
สั่งให้เพิ่นว่าอยากตัดผมมื้ออื่น
อยากตัดผม
เออ
ตัดน้ำสางบัวนี้
แม่น
มือแล้ว
อ๋อ
เลยว่าทางบัวว่าบ่ได้เอามาอันนั้นอุปกรณ์
จะมาถือ
โอ
ว่าสิตัด้ให้อยู่ดอก
ตัดแบบไรตัดให้เพิ่นนี่สกินเฮ็ดบ่
อยากเลย มา
<laughs>
บ่
แล้วแต่สร้าง
กระทา มากระทาซาบักเนาะเนาะเสี่ยว
สางอารมณ์ดีได้พี่น้องเอ้ย ว้าโทพันขักเลย
ทางมาเดียวแล้วเลยเนาะ
กับมืออาชีพเนาะ
ละเมื่อสิ ปีนี้ได้จักลังเลยปีนี้ฮะแต่ตกแหลงมาเนี่ย หายำหน้าเนี่ย
เพิ่นนี่ฮะก็เฮ็ดซองอันนี้
เจ้าได้สะ
สามตัวนี้แล้ว
หาเด้หาหลัง
หาลังเลยเจ้า
เพิ่นหาลังแล้ว
โดย
โอ
บ่ได้หยุดช่วง้ดำนาเขาไปตลอดเพิ่นก็ได้
อยู่ในสัง
ไปตลอดเนาะ
เออ
หอก็ซอง
นั่นสหอใหญ่นี่
แม่นแหละเพื่อนหลังใหญ่ๆแถวหนทางให้แม่นได้
เจ้าเมื่อเห็นเนาะ
เพิ่นเฮ็ด
อยู่นั่นหลายแห่งก็อันนึงอยู่บ้านซอง
ว่าที่มุมงามๆนี่มีแต่เพิ่นแหละเฮ็ด
มุมงามๆไปไหน
ซึ่งตามอันนั้นเจ้าของให้อยากได้ต้องการนะ
โอ้อยากได้แบบได้เฮ็ดให้เนาะ
โดย
จวดอย่างเดียวเพิ่นนะ
ฝนตกกระบเว้นเนาะ โอ้ต้องได้ขังเลยพี่น้องเอ้ยขังเนาะ เพิ่นว่าบ่ได้ได้วะขี้คันอยากพักงานไล่มือได้เนาะ
<laughs> นั่นแหละ
ปอกแปกปอกแปกนี่ก็คือพ้นตกเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็มีแนวตั้งใครแน่มันอยู่
เดินทางลำบากเนาะ
นี่แหละ
ลำบากแห้ง
ได้ย่างเอาแล้วสิ <laughs> แต่ยามันแล้ว อดทนเอา
อย่างไรก็คอยเป็นคอยไปเนาะ
แม่
แม่นพี่น้องเอ้ย
กันบ่ห้าก็บ่ได้กันบ่เฮ็ดก็บ่ได้คือกัน
คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้คือว่าหั่นแหละเนาะ เกาอดเกาเยื่อนหากสิได้ดอกตอนค่ำเพิ่นว่า ถึกใจสางเนาะ
แนวอาชีพอยู่นี่แหละ
อาชีพนั่นเลยเนาะ
<laughs> ได้
โอ้โดย
เฮ็ดไปอย่างนั้นแหล้ว
สร้างบัวว่าจากได้อันยังแหละเศร้าหันทำสร้างเพิ่นล่องเบิ่งดู
ส่งให้เพิ่นแล้ว
เอา สองห้องน้ำ
จัก เสาห้องน้ำจักแมต
2 เมตร 3กับ2 เมตรเนาะ
2 เมตร 20กับ2 เมตรทวน
ได้
อ๋อมีบ่2 เมตรเศร้าก็ได้
เขาเฮ็ด มีอยู่เนาะ สั่งเขาเฮ็ด
เขาเห็ดหาย
อ๋อให้เขาเฮ็ดให้สำนันเนาะ
แม่คน
2 เมตรเศร้ากับ2 เมตร อ๋อโดย โอเคเนาะ
ว่าตะกี้ว่าสิเอาอันนั้นเมตร50ทางหลังยับต่ำเนาะ
แม่
โอ้ตำได้เป็น50 ตำได้เผื่อพัง
ต่ำ เขาคิดว่ามันต่ำได้เมตร50คนก็ยังเมตร65
โดยแมน
แต่ ดินบล็อก
ไปได้เสียวบ่ได้อยากเฮ็ดน้ำบ่เสียวฮะ
ดินบล็อกไปแล้ว
ฮะ
เออได้ไข่ทำได้เอา
อยู่ตะแคก
ยังบ่ได้มาอยู่
ทำนี้ คันว่า วางทำนี้ทำนี้แล้วทำนี้แล้ว
ว่าจะพามาเด้อเฮ็ดอยู่พุ่นแหละ
ทำเท่านั้น 300กัน
เออ
<laughs> เฮ็ดงานบ่อยู่พุ่นก็ได้
เฮ็ดงาน
อ๋อ
เฮ็ดงานสาปูน
สองลม
เออรอกงานมันนะ
สองลมสี่พันสองห้อง
เท่าไหร่
คนเป็นช่าง
ใส่เบื้องละสองสองสองมั้ง
สี่เนาะ
โอ้คักเนาะอันโตเศษมันเนี่ยไปดังไพ่ที่คัก
โอ้ติดคือยัง
ลุกเป็นลุกเนาะ โอ้คักอะไรพี่น้องเอ้ย
ไว้ประมาณ300แหละ
นี่ สองลม
สองลมไหม สี่ว่ะ
สี่มันเป็นสองห้อง
เบื้องนี้เบื้องนี้แล้วก็ทางนั้นบ่มีว่ะ
ห้อง เบื้องทางนั้นนั่นได้ก็ได้ใส่สองสองคือกัน
หก
หกเป็นแปด
อะไร
สี่
สองล่มบ่
หกแปดบ่เป็นแปดเนาะ
โอ้สองล่มก็
เดือด
เอาคางละอันคางละหามันงาม
ตาละห้าบ่ ตา
แล้วแต่
งามไหน
ละห้า แล้ว
แต่เพิ่นมัก
แล้วแต่คนใช้
ใส่ไปได้ก็ได้
สามก็ได้เด้อ
นี่เขาเลี้ยนซ้ำนี่เลี้ยนซ้ำเลี้ยนซองเทิงเด้เป็นหา
สามแล้วก็ใช้สอง ทางหลัง
เอา
ทางหลังเด้บ่ใช่บ่
ใส่แต่ทางล่างคางบ่ใส่ก็ได้ ตรวจเลยเพิ่นว่าโค ใครอยู่ดอกเป็นลูกน้องในอันเฮ็ดผู้เดียวเพราะนานังอยู่อย่างเดียว
จักสตินบ่มีเนาะมีจัก
มันต้องลื่นเดี๋ยวนี้ ปันลมมันต้องใส่ในนี้กระสังสีต้องลื่นปันลมอีก
โอ
มันยังถึง้
แท็กนั่นนี่ให้เบิ่งบ่
ได้เลย
ย่างให้เบิ่งเนาะ
ตัวอย่างมาเจอสับนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ตามลงอีก
ตำลง
ตามมาพี
ประมาณว่าแผ่นหนึ่งสองแผ่นแผ่นสองแผ่นนะ
เด้
ตกอยู่สองแผ่นนั่นแหละ ท่านซ้ำเพื่อนลังนั่นหั่นเด้
นั่นแหละ
แบบซีบ่แม่นนะโอ้บ่ได้ได้
ปะแห้งเนาะ
เจิดแห้งเนาะ จมมาพี่บ่ได้บ่สางทางนั้นฮะ
นะ
มันแล้วแล้วก็จมมาจะสิเฮ็ดในแดดฮะ
เห็นในพลดิ
เออเป็นยัง
เฮ็ดในพ้นโอ้ผิดพี่น้องเอ้ย
พอดีได้ที่เปียกๆหน่อยนึง
ที่เปียกๆพอดี
ได้ปะ
ได้
ให้มันเย็นเนาะ
เออ
คือบ่ตูดมาอีก
พอแล้วสำนี้แหละ
เอาแบบสีเปียกๆเนาะ
เอาไปซีเปียกๆหน่อยนึงจะได้มวน
โอ้แข้งเนาะใหม่ฉันเจ้าคิดว่านี่
ไม่อันนั้นไม่แดง
ไม่แดง
แมน
โอ้เขาเจ้าขายเช่าไม่แดงให้บ่นี่ฮะ
แมนไม่แดงสุดท้ายเลยนี่
ถ้าตั้งแบบนี้ตั้ง
โอ้คือมาดีแท้
ตั้งร่มหันซอง ใส่ตั้งเทิงหันอันเดียว
เขาก็บ่เก็บไว้เนาะ
แมน
เช่าไม่แดงเลยเช่านี่
นะ
แม่นบ่แหละเบิ่ง
ไม่แดง เจ้าเบิ่งก็แมนแหละ
บ่แม่นไม่แดงอันนี้
ไม่ยังสั่น
อันเรื่องประหลาด แม่นบ่
แมน
อ๋อ
แล้วก็ใส่อันนั้นอันนึง
ไปได้เป็นวัดบ่สัง
เป็นหวัดยังบ่เซา
ยังบ่เศร้าอยู่เนาะ
กินยาตลอดแต่ว่าเซาจักอะไร
กินยาตลอด
แมน
อ๋อ กินยาตลอดแต่ก็บ่เศร้า
พอแล้วก็ตื้มใส่
บ่เซา
โดยพี่น้องเอ้ย ไปไสไปเบิ่งห้องน้ำบ่เอาไปเบิ่ง
ไปเบิ่งไปเรื่อยๆ
เบิ่งไปเรื่อยๆ
คืบหน้าไปเรื่อยๆ
มื้อนี้ถือว่าสำเร็จทางสร้างเพิ่นอันบากเศร้าพี่น้องเอ้ย
เออ 3เสาร์ที่6พอดี
เสาร์ที่6เนาะบืนนี่สิเฮ็ดหยังอีกบืนกบใหม่อย่างเดียว
ผมมาอย่างเดียวกับแฟน
กบใหม่กับกบแป้นเนาะ
แมน ก็ไล่ไลเตอร์ตัวนี้นำ
แล้วเตอร์ต้นนี้เนาะ
แล้วก็ตัดจุนี่ ตัดให้มันเบาอย่าให้มันหนัก
แน่ โดยโดยโดย
ตัวใดมันยาวเกินเราตัด ออก
โดยแม่นละ
เออ
เพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่าวสัญญาก็สิสั่งน้ำมาก่อนน้ำหมดเลย มีเบอร์โทรบ่แม่ ติดในกระตุกมีอยู่ดอกเนาะ พี่น้องเอ้ยสิสั่งน้ำสั่งในมาก่อนเนาะ น้ำหมดแล้วเพิ่นว่า หนึ่งเขาขาวข้าวขักเลยเนาะ
โดย เขา
สิโทรให้เขาเจ้าเอามาส่งให้6 ตุก 6 ตุกหรือว่า8 ตุกน่าจะพอดีเนาะ
โดย
จักถ้วยนี่หั่นแม่
ถ้วยหนึง
ถ้วยหนึ่งโอ้ลายเนาะถ้วยหนึ่งเนาะ
โดย ข้าวเย็นแน่
โอ้ ข้าวเย็นแน่
โดย
โอ้โดยโดยโดยโอ้พ้นก็ตกบ่หยุดบ่หยั้งเนาะ
โดย ตกอะไรรอนะ
ตกอีหลีรอ
คนนี้ก็ได้
โหล อะโหล อันแมนบ่อันเจ้าของน้ำอันนี้ฮะ อันมาส่งน้ำแน่อยู่เฮือนน้องเบ้ย8 ตุกเด้อ ส่งจังหน่อยเด้อสั่งเด้อ โอเคโอเค โทรบอกเลยพี่น้องเอ้ย8 ตุก8 ตุกตุกละ 7,000 กีบเนาะ78 56พี่น้องเอ้ย 56,000 ปาดโธ่เผื่อสิเย็นเนาะแม่เนาะ
โดย
ถือว่ารวดเร็วพี่น้องสร้างอันคนนี้เนาะ เพราะว่าอัน เขาเจ้าเฮ็ดช่องมือสว่าช่องมืออะไรเมื่อวานนี่แทบจะบ่ได้เฮ็ดเลยพี่น้องเนาะ แทบจะบ่ได้เฮ็ด จนสิสำเร็จเสร็จสิ้นเลย บากเศร้านี่คือสำเร็จเลยพี่น้องมื้อนี้มื้ออื่นมีแต่ไล่เตอร์แล้วก็เสร็จสิ้นเลย บ่มีเวียกเฮ็ดพ้นตกกะแข็งเนาะสร้างเนาะ
แมน
ใช้หมวกเจ้าไปใช้อะไรได้นี่
พูดแต่เราไม่ได้ใช่
อ๋อเวลาตอกตะปูจังใส่ โอ
เวลาตอกตะปูจังใส่
้ <laughs> พี่น้องเอ้ย สร้างว่าเวลาตอกตะปูจังใส่ว่ามันจังบ่เห็นตะปูเพราะได้ให้ตะปูงดแน่
แมน
คำแล้วจะตกอีกพ้นนี่เนาะ
แม่น
คือว่าแหละเฮาหามบ่ได้ดอกเฮาหาม ผ่าพ้นเนาะ
เออ
ว่าง่ายถึงฤดูกาลมันแหละ
ถึงเวลามันแล้ว
ถึงเวลามันแหละ
อย่าไปด่ามันนะ <laughs> ด่ามันมันมาไปเฮานะ
บ่หายดอกคนคิดสงสารคิดสงสารอันคนลาวเฮานี่โอ้ย
เออ
อัน
น้ำท่วมบ่
บ่ ประเทศไทยกับเขมร ปะทะกัน
ปะทะกันอีกบ่
ลูกระเบิดอัน เจือดมาใส่ประเทศลาวไพ่ใหม่โอ้เสียหายอย่างหนักเลย
แม่นบ่
แม่น
แถวใดเหรอ
บ่าวสัญญาเห็นข่าว
เห็นอยู่
โอ้ว่า ผู้ที่บ่ได้ผิดกันนี่แหละเสียหายเนาะ
แม่น
แต่เฮาก็สงสารอยู่ได้ สงสารอันประเทศไทยเนาะ
เยอะ
FC พ่อๆแม่ๆอยู่ประเทศไทยโอ้
บ่เว้าเลย
หนักอหลี ยิ่งกันอัน พี่น้องชาวไทยเจ็บหลายคนเติบได เพราะว่ากับ
มีพวกนักเรียนในยังบ่
กัมพูชาเปิดงานก่อนเด้
ว้า
อันตรายเนาะ บ่าวสัญญาคิดหยานพี่น้องเอ้ย เอาลงคลิปจนเขาเจ้าอันบ่ได้เข้าเบิ่งได
บ่
แต่เก่าเขาเจ้าเข้าเบิ่งหลายอยู่แต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเบิ่งอันข่าวอัน
ข่าวไปก่อนเนาะ
ว่าง่ายข่าวยิงกันเนาะ
แม่
อีกอย่างไผก็ย้านเนาะบ่ว่าแต่เขาเจ้าเนาะเฮาก็ย้านคือกันแม่นบ่
เป็นยังจุเขาก็เปิดก่อนมา
บ่ฮู้เลยเนาะอันนี้
เป็นยังก็ว่าสงสารในคนอื่นเนาะ
โอ้โดยปั๊มน้ำมันหมดเลย ปั๊มน้ำมันหรือว่าร้านค้าแหละประมาณนี้แหละ เบิ่งแล้วแหละเลื่อนไปทางใดก็เห็นพี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่เฮาก็เห็นเบิ่งอยู่
เห็นบ่
อืม
โอ้
คนแตก
ได้ยินพี่น้องชาวไทยว่าอัน เป็นลูกปืนกัมพูชาเนาะหรือว่าเป็นลูกปืนเขมรที่ตกมา
ว้าคือแม่นดีๆว่ะเขายิงว่ะ
ใส่เมืองลาว
มันอาคารใหญ่ๆเนี่ยเฮาเบิ่งเด้
บ่ อ๋อแม่น
อาคารใหญ่ๆเลยคนแตกบึ้นเลย
เฮาว่าคันว่ายิงกับพังไทยมันบ่เจือดมาพังลาวดอกเนาะ
แม่น
ตั้งเขาเจ้ายังยิงใส่ลาวกะว่าเนาะ
เออ
คิดว่าเนาะ โอ้ยพี่น้องไอ้สงสารได้เฮาคิดย้านเห็นข่าวแล้วก็ได้แต่ก็สงสารอัน พี่น้องชาวไทยชาวลาวผู้อยู่อันเขตต่อเขตเนาะ
เออ
ที่เขาเจ้า
เป็นจะได้
ปบอึกทึกลึกล่ามอยู่เห็น
พวกผู้ใหญ่พวกหยัง มันก็วุ่นวายแล้วบัดนี้
โอ
มาถือกันแล้วเป็นหยังลูกน้องไปยิงใส่ประเทศเขาน่ะ
้อันตราย
เขาบ่ยอมง่ายๆได้บัดนี้เลย
อันนี้ก็บ่จักคือกันแหละ <laughs> เอ้ามันถูกเสียหายเครื่องของเนาะ
ก็ถูกว่าเลย
ตลาดตะลี่เขาเจ้าหรือว่าอาคารใหญ่ๆเนาะ
อ้าว แม่น
แม่นพี่น้องเอ้ย
อย่าว่ามูลค่าเท่าไหร่อยู่หั่น
โดย
200 300 ล้านก็ยังน้อย
โดยแม่นโอ
เออ้
เสียหายหลายเลย แต่เฮาก็สงสารทั้งสองประเทศจังได๋ก็ยังให้มันสงบไวๆเนาะ
แม่น
บ่อยากให้ผิดของต้องเที่ยงกันเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย
เออ
หักกันดีกว่าสั่งกันเพิ่นว่าแม่นบ่
เออ
สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งใหม่บ่ อย่าได้เพ่แตกหมางคือน้ำถึกข้าวเหนียวเนาะ
<laughs> เออ
ไปได้สร้างไปเบิ่งอันห้องน้ำเป็นอะไร
เอ้ยเพิ่นว่าเอาซ้ำนั่น
เอาสำนันบ่ อ๋อจักลูกแหละ
เราซื้อตอนนั้นเราว่า300
300เนาะอ๋อโดยพี่น้อง300เรือ
ยังเรือ
แต่ว่าทางสร้างอัน ผู้นี้เพิ่นว่า400ผู้นี้ว่ะ
<laughs> โอ้400หันซ้ำห้องน้ำเฮาพูด
แล้วว่า400ผู้นี้แล้วว่ะ
400หันคูณ3เมตรคูณ4เมตรคูณ3เมตรคูณ
หมวกกะสิใส่เวลาตอกตะปูว่ะพ้นไปสิความบ่ใส่ว่ะ
เออ คนมาใช้
ยันตัวลามบ่
อืม
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะตั้งเว้าลิ้นเว้าหัวกับสร้างเพิ่นแน่เนาะ
เออ
เฮาก็จะได้อัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งทุกวันพี่น้องเอ้ยก็คือทางใหม่ก็เฮาสั่งมาแล้วมีแต่มื้อแลงสิโทรถามเขาเจ้าใหม่อีกเทื่อนึง คันมีอะนะเนาะคันว่าน้ำบ่ พ้นตกพ้นบ่ตกเนาะน้ำบ่ท่วมหนทางเนาะ
อืม
เอาอันนั้นช่างแหละเล็กสิวเนาะ
แม่น
สิว เอาพี่น้องเอ้ยบ่าวสัญญาก็สิเอาเงินให้สร้างก่อนเมื่อเช้านี้คือว่าเพิ่นเบิกไปหลายล้านหนึงเนาะเพิ่นว่าอยากได้2 ล้าน
แม่น
คันเบิกล้านหนึงกะมื้อแลงสิบ่ได้เมื่อทางเดียวกันเพิ่นว่า ก็เลยว่าเอ้าให้มันครบเสียบัดนี้ก็ยัง20 ล้านบัดนี้เนาะ
แม่น
อ๋อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าแต่อัน ยังเนาะซุมื้อนี้เนาะขนาดเชียวกันเองก็ยังอยากแหกทางเมื่อเลยเนาะ
โอ้ย
อ่ะนับเบิ่งดูสัง เฮาก็สิได้ให้เพิ่นตั้งหยอก เพราะว่าเพิ่นก็ซ้ำอ้ายผู้หนึงพี่น้องเอ้ย ฮักแพงเพิ่นเนาะ เห็นเพิ่นแต่เฮ็ดอันเฮือนในแก้วเพิ่นโอ้ถือว่าใจดี นับแห้งๆดีกว่า
อ่ะ
จักก็นับบ่เป็นก็บ่จัก
ครบแล้ว
ครบแล้วบ่ <laughs> ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ
แม่น
แม่นพี่น้องบ้านนี่ก็ยังอยู่20 ล้านเนาะ ก็คือบ่าวสัญญาได้จกเงินบ่าวสัญญาให้ก่อนเนาะแต่ว่าเงินทางเพิ่นเฮายังบ่ทันได้จกเถื่อพี่น้องถ้าจกให้บัดเดียวเลย เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจังได๋ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากพ่อจากแม่จาก FC เมิดสุมงสุบอนจังได๋ก็อันบ่าวสัญญาเป็นกำลังใจให้ ประเทศกัมพูชาและก็ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าวุ่นวายเด้อให้สงบ
เห็น เพิ่นวุ่นวายก็โอ้อยากให้สงบไปไวพี่น้องเอ้ยน่าสงสารเนาะน่าสงสารประชาชน
ให้พญานาคมาช่วยนะ
แม่น่าสงสารประชาชนผู้ที่บ่ฮู้จักหยังเนาะ
มันได้วุ่นวายให้สงบนะ
โดยเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี